สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริญญาอุตวัน
สวัสดีครับ และกับผมนายอโนไทยเมืองมาล่า พวกเราอยู่โรงเรียนแม่สันพิยา ตำบลแม่สัน อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางครับ
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาชมเกี่ยวกับกิจกรรมเยาวชนต้นกล้าความดีค่ะ แล้วก็เป็นกลุ่มของเยาวชนจิตอาสาฟื้นฟูศีลธรรมโลกของโรงเรียนแม่สันวิทยาค่ะ จะมีอะไรน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
ในแต่ละวัน นักเรียนชมรมเยาวชนต้นกล้าความดี ทำกิจกรรมโดยเริ่มจากกิจกรรมต้อนรับประทับใจ ร่วมกับนักเรียนชุมนุมวีสตาร์คลับ มีหน้าที่ในการทักทาย ต้อนรับคณะครู เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ บริเวณหน้าประตูโรงเรียน เป็นแกนนำในการทำกิจกรรมหน้าเสาธง นำสวดมนต์ มีการสมาทานศีลห้า และนั่งสมาธิทุกเช้า เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเรียน กิจกรรมเหล่านี้เป็นที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนด้านความดีสากล ห้า ประการ พัฒนานักเรียนให้มีความเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก ในวันศุกร์ชั่วโมงที่หนึ่ง เป็นกิจกรรมอบรมคุณธรรม กลุ่มเยาวชนจะเป็นผู้นำในการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นั่งสมาธิ อธิษฐานจิตแผ่เมตตา และในช่วงเย็นหรือกิจกรรมวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนา สมาชิกชมรมที่ว่างจากการทำการบ้านหรืองานบ้านได้เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ออนไลน์กับเพจสวดมนต์สร้างสุข ซึ่งเป็นเพจที่ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ฟังธรรมะ สวดมนต์ นั่งสมาธิทุกวัน และส่งเสริมการนำธรรมะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เข้าร่วมกิจกรรมของชมรมพุทธศาสตร์สากล และจัดตั้งกลุ่มธนาคารบุญ ซึ่งเป็นกลุ่มที่สนับสนุนให้นักเรียนใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ และส่งเสริมการฝึกความมีวินัย ความซื่อสัตย์ ด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และการจดบันทึกในการสวดแต่ละวัน โดยมีครูศุภิสรา ไวสิทธิ์ เป็นผู้ให้การสนับสนุน และมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เข้าร่วมช่วงพรรษา ในแต่ละเดือน โรงเรียนแม่สันวิทยา จัดให้มีกิจกรรมตักบาตรเดือนละหนึ่งครั้งมาอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลากว่า สิบหก ปี โดยมีคณะกรรมการและสมาชิกชมรม เป็นแกนนำในการจัดกิจกรรม ร่วมกับห้องเรียนแต่ละชั้น ที่ได้รับมอบหมายเป็นเจ้าภาพในแต่ละเดือน มีการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในด้านต่างๆ เช่น สถานที่ พิธีกรรม ต้อนรับและดูแลพระสงฆ์ จัดสถานที่และซักซ้อมความเข้าใจในพิธีกรรม ก่อนวันตักบาตรจริง และหลังตักบาตร ช่วยกันเก็บงานให้เรียบร้อย ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งกิจกรรมตักบาตรเป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนแม่สันวิทยา ได้รับการชื่นชมจากผู้ปกครอง หน่วยงานต้นสังกัด และผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพราะนักเรียนแกนนำสามารถทำกิจกรรมเองได้ครบทุกขั้นตอน เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้นำทางด้านศีลธรรม ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี สมาชิกชมรมเยาวชนต้นกล้าความดี เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครช่วยงานด้านศีลธรรม ทั้งที่วัด ศูนย์อบรมเยาวชน และในชุมชนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรม วีสตาร์อาสาสมาร์ท ณ วัดพระธรรมกาย ในการช่วยงานจัดสถานที่และอาหารสำหรับพระสงฆ์ ทุกๆวันอาทิตย์ต้นเดือน โดยผลัดเปลี่ยนกันไปตามความสนใจ และมีเวลาว่างในช่วงนั้น เป็นอาสาสมัครช่วยงานวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน ถวายสังฆทาน สี่หมื่น วัด ของทางวัดพระธรรมกาย ช่วยงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ในวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมทอดกฐิน ช่วยงานตักบาตรของจังหวัดลำปางมาอย่างทุกปี ร่วมเป็นวิทยากรประจำฐาน ในกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ของจังหวัดลำปาง ช่วยงานวัดในชุมชน เช่น เป็นแกนนำสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ให้กับวัดหัวทุ่ง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สัน เนื่องในวันหล่อเทียนพรรษา และร่วมงานหล่อเทียนพรรษา ช่วยพัฒนาวัดในตำบลแม่สัน และวัดในตำบลเมืองยาว การทำกิจกรรมในชุมชน ได้ร่วมกับองค์บริหารส่วนจังหวัดลำปาง และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สัน ดำเนินกิจกรรม ด้านสิ่งแวดล้อม คิดทำโครงงานคุณธรรม เรื่องขยะจะสูญพันธุ์ เพราะคนมหัศจรรย์อย่างเรา โดยร่วมมือกับชุมชน ในการจัดการขยะทั้งในโรงเรียนและชุมชน ทำให้ขยะในโรงเรียนลดลง โรงเรียนสะอาดมากขึ้น ชุมชนสะอาด น่าอยู่ ได้รับความร่วมมือที่ดีจากทั้งบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชน ซึ่งชมรมเยาวชนต้นกล้าความดี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการทำโครงการจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สันอย่างต่อเนื่องทุกปี โรงเรียนแม่สันวิทยา ได้เข้าร่วมกิจกรรมการทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน คณะกรรมการและสมาชิกชมรม เป็นแกนนำในการดำเนินการจัดทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทอดกฐิน ณ วัดแม่ฮวก ตำบลหล่ายหิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง โดยมีนายอโนไทยเมืองมะล่า เป็นประธานกฐิน มีการทำงานอย่างเป็นระบบ มีการประชุมเตรียมงาน การประชาสัมพันธ์กิจกรรม การบอกบุญ การจัดเตรียมสถานที่ และการจัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ ได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทั้งผู้ใหญ่ใจดี นักเรียน ครูอาจารย์ ผู้ปกครอง พระสงฆ์ และชาวบ้านเป็นอย่างดี ทำให้การจัดกิจกรรมสำเร็จลุล่วงด้วยดี และนอกจากนี้เยาวชนแกนนำยังได้มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรม ค่ายวีสตาร์ชาเลนจ์ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จังหวัดเชียงราย และค่าย Smart Young Leader Thailand ณ ชมรมพุทธศาสตร์สากล และศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาใหญ่ World Peace Valley จังหวัดนครราชสีมา และสามารถพัฒนาตนเองจนสามารถเป็นแกนนำและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นได้ เช่น เป็นแกนนำในการจัดค่ายคุณธรรมโรงเรียนแม่สันวิทยาให้กับน้องๆ ม หนึ่ง และ ม สี่ และเป็นแกนนำในการจัดโครงการค่ายเยาวชนต้นกล้าความดี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สัน เป็นวิทยากรประจำฐานความรู้ต่างๆ ซึ่งเป็นการส่งเสริมทักษะความรู้ในด้านการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การช่วยเหลือสังคม การฝึกฝนทางด้านอาชีพ การใช้และการรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยี ปัจจุบันพวกเรามีช่องทางในการประชาสัมพันธ์กิจกรรม และติดตามข้อมูลข่าวสารของกลุ่ม ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ติ๊กต็อก ไอ จี มีชื่อว่า เยาวชนต้นกล้าความดี ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง
เป็นยังไงกันบ้างคะ อึ้งเลยใช่ไหมคะ
ครับสำหรับวันนี้จะเห็นได้ว่าชมรมเยาวชนต้นกล้าความดี โรงเรียนแม่สันพิยาของเรา ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายและหลากหลาย เพื่อพัฒนาตนเอง ช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและชุมชน โดยมีการทำงานอย่างเป็นระบบครับ
และที่สำคัญนะคะ โรงเรียนของเราได้รับความสนับสนุน ความร่วมมือ ร่วมใจจากบ้าน วัด โรงเรียน และชุมชนเป็นอย่างดีค่ะ ถือว่าชมรมนี้นะคะ เป็นชมรมที่ส่งเสริมให้เด็กๆ โรงเรียนแม่สันวิทยาของเรา เป็นทั้งคนดีและเก่งค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย